สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 นะคะ และราคาทองเมื่อวาน มีการปรับลดลงอยู่ที่ 650 บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นแรงค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:35 น.ครั้งที่ 3 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 62,350 บาท รับซื้ออยู่ที่ 62,250 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 63,150 บาท รับซื้ออยู่ที่ 61,003 บาท 84 สตางค์ และราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 250 บาทค่ะ ส่วน spot gold เช้านี้มีการปรับลดลงนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการเทขายทำกำไรเพิ่มขึ้น spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 4061.675 ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 4061.355 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.16% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 32.404 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.01% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรราแล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ